บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม หกเก้า ข้าพเจ้า Apiruk Tankula ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอาตโขจตุนังสุตาวาสกายิกานัง เทวานังเอตาทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวตุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปาติตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจายันนุนะมะยัมปิเยนะภะคะวา เตนุปาสังกะเมยมะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อะกะโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตา ภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมะสัมมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอาปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารทิวะเนตานิขเหตวา อินทยานิรคันติปันทิตาติอาตโขอาปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลิขังอินทขีลังโอหะจะมะเมชา เตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมะตาสุทันตาสุสุนาคาติอาตโขอาปาราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนะเตขมิสันติอาปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปะริปูเรสันติติอาตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถสาธุกังมนัสสีกโรธาภาสิสามีติเอวังบันเตติโคเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยตาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคิ คิริคพรังปหิตตาสมาหิตาปุตุสิหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมานัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโว เตจะอาตปามะกะรงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสา นาทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสัง อาทัสสตริงสตังเอเกสหัสสนังอมนุส สานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจสพังอภิญญายาววกิโตวานะจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสันเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตายิสามิคีหาติอนุปุวโสสัตตสหัสสาวายะขาภุมากปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง ชาสหัสสะเหมาวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขุนังสามิติงวะนังสาตาคีราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขุนังสามิติงวะนัง อิเจเตโสราสสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขุนังสามิติงวะนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสสะนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยะขานัง ปะยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสามิติงวะนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตะระโถปสาสติคันธพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเจตัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมกันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามะมหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามะมหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง ปุริมันจะ Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upava upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปาระขามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตระสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตาไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะจุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เขมิยาตุสีตายามากันทกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมารติโนอาคูอาทาคูปะระนิมมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสะทิสาสหะ ปะวุฒชาติมะขีลังโอคาตินะมนาสวังทะเขโมฆะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปารมัตโตจัปุตตาอิทิมโต สห สันนังกุมารโรติโสจาโสภคสามิติงวะนัง สหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติทัติอุปวันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะ อิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเต สินเทเทเวสรพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปันสกันหสะมันทิยังเอถะ คันหาถาพันธตาราเคนะพันธมัตุโวสามันตาปาริวาเรธามาโวมุนจิตถโกจีนัง อิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตารมาหจจะ สารังกันตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโตอาสยังวะเสตัญจะสพังอภิญญายาววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปามะการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตาระเคหิปกมมุง เนสังโลมังปิอิชยุง พระ สัพเพวิชิตสังขามาพยาธิตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปัสสีเทวานารยปเม ปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทธาหุตุง คังคาจาสะพัมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชัยยะชัยยะคะกลละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระสมภีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันโท ชัยยะชัยยะ คัจฉโคนะตุรงสุขะระผู้ชงสีหพยคติปาชัยยะชัยยวรุณมุขยาตา ชิตะชิตะเสนารีปุ นะสุเทนาราดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะ ธรณีตะเลสตาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทา ชัยยะชัยยะมังการรัญญาภาวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเค ชัยยะชัยยะรักเสสุระภูชเตชะชัยยะชัยยะพระเมนทกันนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปาทะวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอาระหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะรามโม มะเหสุโรหะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาราวิ อินโทจะเวนะเตโยจาคูเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโห กุมารโรทัตตรัตถโกอาทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสวกาสภาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆ จาทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคะลัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ โหตุเตชยมังคะลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาทาปมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาทาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาสะพัมมะคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปาทวิโปคะเล อภิเสเกสปะพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปภาตัง สุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมะ จาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินา ปทักขินานิกันตวานะระพันตเทปทักขิเน เตอัตถรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงทะเน อธิคตาดีขายุกาสัตตาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทาระขันตุสัพพสัตตานังระขันตุ ชินะสาสานังยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตการเรภวัสตุ วัสสังวสาวราหการโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอารหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปิณฑิกัสสะ อาราเมตันตะโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควาโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามัตตาสพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิขติ เทเสติปัญญาเปติปฏฐาเปติวิวารติวิภาชติอุตตนิกโรติสพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยา มัตตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อจิขติเทเสติปัญญาเปติปฏฐาเปติวิวารติวิภาชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามัตตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิขติเทเสติปัญญาเปติปฏฐาเปติวิวารติวิภาชติ อุ อุตตนิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควาโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอัป ปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทธามนุพรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภเทกรัตโตติ สันโตอาจิขะเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เพราะเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขาร และไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอติรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจะนอนทับปะทับเวียงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวะตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้น มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พระเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสสมิงทะเนอาทิคตาทิคายุกาสัตตาหุนตุ สุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุขาประมุญจันตุสัพเพสมาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพุทธโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมพุทธโตอาคันติมายะอิติภควา บทสวดปันติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะปวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตถาวิหารมันทะเล เถลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอาตาโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุขสากรุนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหนตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอามิระขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมะ จาริโนวุธิงสัมปาปุน เนยยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกะเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานัง สมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจาอันตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปาชังรักขันตุสัพพทา บทสวด เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจาเนทุขาพยาปัตตาจาเนพยาโสกปัตตาจาเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุ สัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทิ โหนตุนิรันตรัง Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ